จังหวัดชัยนาทจัดพิธีเชิญพานดอกบัวพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาธรกิติคุณถวายแด่พระครูประกาศสรวุฒิสิริสุวรรณโนสุวรรณรังสีเนื่องในโอกาสได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองน้อย นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานเชิญพานดอกบัวพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาธรกิติคุณถวายแด่พระครูประกาศสรวุฒิสิริสุวรรณรังสีเนื่องในโอกาสได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทจัดขึ้นที่อุโบสถวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท สำหรับพระครูประกาศสรวุฒิสิริสุวรรณรังสีเดิมชื่อพระมหาสิริฉายาสุวรรณรังสีนามสกุลทองหล่อวิทยาฐานะนทเอกปทสามสังกัดวัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทบรรพชาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ วัดโคกดอกไม้ ตำบลคง ตำบลดงคอน อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท พระอุปัชฌาย์คือพระครูวิจิตรชยานุรักษ์หรือพระเจ้าอาวาสวัดโคกดอกไม้และอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ พัทธสีมาวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท พระอุปัชฌาย์คือพระราชสุทธิโสพลวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ได้รับการแต่งตั้งฐานานุกรมที่พระครูประหลัดฐานานุกรมในพระราชพิพัฒน์ โกศลนะครับเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง